สวัสดีทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามชมเพจ Doing Code อยู่นะครับรวมไปถึงห้องเรียนของ Revit VIP นะครับวันนี้ผมอาจารย์ใหญ่นะครับก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องการทำพวกผนังหินทรายผนัง pattern ลักษณะนี้เนี่ยนะครับ ว่ามันทำงานยังไงเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนิดหนึ่งนะครับก่อนอื่นเลยก็คือจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของผนังหินทรายที่เราเห็นที่ตรงบริเวณนี้นะครับเนาะว่ามันจะจบงานยังไงนะจะ set up งานยังไงนะครับให้มันได้ pattern ที่มี depth มีความหนานะครับ ก่อนอื่นเลยเราอาจจะต้องใช้ Family นะครับ เดี๋ยวผมขอกลับตัวของตำแหน่งกำแพงเนี่ยกลับไปที่เดิมก่อนนะครับ ผมจะเลือก transfer กำแพงไปเป็นกำแพง generic ธรรมดานะครับ เวลาเราเขียน wall ธรรมดามาก่อนก็ได้นะครับเนาะจากนั้นปรับคุณสมบัตินะครับ เป็น ตัวของ exterior glazing ก็ได้นะครับ อันนี้คือผมใส่คุณสมบัติไปแล้วนะ เดี๋ยวขอแก้ไขนิดนึงนะครับ แก้กลับไปเป็นของเดิมก่อนนะ ของเดิมมันเป็น glass นะครับ โอเค นะเป็น glass pattern นะครับ คราวนี้เวลาเราใช้พวก glazing ธรรมดาเนี่ยมันจะขึ้นเป็น pattern แบบนี้มาให้เรานะครับ เราสามารถปรับนะครับรูปแบบของ ผนังกระจกนะฮะให้เป็นไปตามลวดลายของเราได้เลยนะครับ ก็คือใส่ fixed distance นะครับ กว้างคูณยาวตาม pattern เนาะ เดี๋ยวเราจะไปสร้าง pattern ชุดนี้กัน pattern ชุดนี้เวลาเราสร้างเนี่ย เราจะไปสร้างที่ Family ครับ ไปที่ไฟล์ ไปที่ New ไปเลือกที่ Family นะครับ ให้เราเลือก Metric Family ที่ชื่อว่า เดี๋ยวออกไปนิดนึงนะครับ ผมขอออกไปข้างนอกหน่อย เลือกไปชื่อว่า Metric Curtain Wall Panel นะครับ ตัวนี้นะครับ เปิด Open ขึ้นมาเลยครับ เนาะแล้วก็ไปทางด้าน front นะครับ ไปทางด้าน front หรือ Exterior ก็ได้นะครับ จากนั้น insert รูป pattern นะครับ ซึ่งเราอาจจะเตรียม pattern รูปไว้นะครับ เป็นไฟล์ภาพก็ได้นะ หรือเราไปหา pattern ในทาง Google ก็ได้นะครับ ได้เหมือนกัน อันนี้ผมเตรียมไว้แล้วนะ หน้าตา pattern ที่ผมเตรียมไว้ก็จะเป็นจิ๊กซอว์แบบนี้ อันนี้ไม่ใช่จิ๊กซอว์ จิ๊กซอว์ที่ผมจะใช้มันจะเป็นรูปแบบนี้ครับ ตัวนี้ นี่คือจิ๊กซอว์แบบนี้นะครับ เนาะ จากนั้นเราก็ทำการ adjust ระยะให้มันลงตัวนะครับนะอย่างระยะที่เราต้องการเคลียร์รวมนะตอนนี้เนี่ย เราต้องการเมตรยี่ถูกไหมครับ ผมอาจจะเซตตรงนี้เป็นเมตรสี่ นะครับ แล้วก็บีบเข้ามาเคลียร์รวมนะครับ อาจจะเป็นเมตรยี่ นะครับเนาะจากนั้นเอา pattern เนี้ย จับแนวให้มันอยู่ใน loop นะครับ move เนาะเลือกสเกลฮะ จับ บนที่เป็นตรงมุม corner นะครับ แล้วก็หดสเกลลงมาให้มันอยู่ใน pattern เห็นไหมครับ เลื่อนแนวให้อยู่กึ่งกลางครับก็เคาะเลื่อนให้จุดตัดของตัวภาพเนี่ย มันไปอยู่กึ่งกลางนะ จิ๊กซอว์เนี่ยมันจะต้องลดออกจากข้างนิดหน่อยนะครับเนาะจากนั้นเวลาเขียนเนี่ยเราเลือกคำสั่ง extrusion นะครับ เขียนไปทีละก้อนเลยนะ เลือกสี่เหลี่ยมเขียนไปทีละก้อน ผมทำตัวอย่าง simple ให้ดูก่อนนะครับเนาะ อย่างก้อนนี้นะครับที่ผมใช้ ผมก็จะวาง pattern ให้ดู 3 ก้อนก่อน นะครับกด finish เนาะ pattern เหล่านี้เนี่ยเรามายืดหดตอนหลังก็ได้นะครับนะปรับไปที่ 3D นะครับจะเห็นความหนาของก้อน mass ที่เราทำงานเนี่ยเรายืดหดเข้าหดออกได้นะครับ ให้มันดูมีมิติได้นะครับคราวนี้ผมทำเตรียมไว้ละนะครับผมทำเตรียมไว้ละฝั่งนี้นะครับก็คือเขียนเป็น pattern ทั้งหมดเลยนะครับของตัวงานแล้วก็ลบรูปออกนะครับก็จะมีขนาด เมตรยี่คูณ940นะครับ ก็คือ 1,200 สูง 1,200 แล้วก็กว้าง 940 นะจากนั้นแล้วเนี่ยก็ผมไปปรับที่ 3D นิดนึงนะครับผมอยากให้มันมีมิติ หดเข้าหดออกนะครับก็จะดึง มิติหดเข้าหดออก นะอันนี้เป็นชิ้นเดียวกันไม่เป็นไร ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับจากนั้นเซฟ แล้วก็โหลดเข้าไปในโปรเจกต์ผมเซฟเป็นชื่อใหม่ดีกว่านะครับจะได้ไม่ตีของเดิม ผมเซฟเป็น ST5 แล้วกัน นะครับโหลดเข้าไปในงานครับโปรเจกต์ นะครับจากนั้นผมปรับ glassing ให้ตรงกับงานของผมก่อนนะครับก็คือ ปรับ panel นะครับ ให้เป็น ระยะ แนวนอนเนี่ย 1,200 นะครับระยะแนวตั้ง 960 นะถูกไหมครับ จากนั้นไปเลือกตรงนี้ฮะ apply นะครับ duplicate เราได้รูปแบบแล้วนะครับ duplicate เลย duplicate ตั้งชื่อเป็นstone ก็ได้ครับ panel ถูกไหมครับจากนั้นแล้ว ให้เรากดโอเคครับ คลิกไปที่ plane กดแท็บช่วยนะครับให้มันเลือก1 plane นะฮะ คลิกขวา เลือก select panel เลือก panel on host นะฮะมันจะคลิกเลือก panel ทั้งหมด จากนั้นแล้วปลดหมุดครับปลดหมุดก่อนนะ คลิกดอทลงไปเลือก ST5 นะเห็นไหม เห็นไหมครับ มาแล้วครับ อันนี้ก็คือ ผนังหินทรายนะครับ ที่ทำ pattern ไว้นะครับ ก็หวังว่าน่าจะได้ประโยชน์นะครับ จาก practice นี้นะครับ ขอขอบคุณคำถามดีนี้จากทางคุณเอกรินด้วยนะ อาร์ต <laughs> นะครับ เก่งมากเยี่ยมมากนะครับ เป็นคำถามที่ดีเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะครับ ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ หรือ YouTube Channel นะครับ แล้วหวังว่าจะติดตามกันต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะทำผลงานดีๆ มาให้อีกนะครับเนาะสำหรับห้องเรียน Revit VIP ก็จะมีอะไรที่ Exclusive นะครับ สามารถ Request คำถามได้เนาะโอเคครับ มันก็จะดีอย่างนี้แหละนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมอาจารย์ยาลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ